สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็น อุปกรณ์รั้วกั้นเด็กนะคะ อันนี้จะมาสอนวิธีการประกอบตัวอุปกรณ์รั้วกั้นเด็กนะคะ คือมันจะมีทั้งหมด3รุ่น รุ่นสั้นนะคะ ถ้ารุ่นสั้นจะมีแค่นี้ สีจะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่รุ่นนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวประตูเนี่ยคือจะคล้ายๆกันนะคะ ถ้าแบบสั้นก็คือจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว รุ่นกลางก็จะมีตัวนี้แถมให้ ส่วนรุ่นยาวสุดอะค่ะ ตัวเนี้ยก็คือจะยาวขึ้นไปอีก แต่ว่าวิธีการประกอบก็คือรุ่นกลางกับรุ่นยาวเนี่ยก็คือจะคล้ายกันเลยนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ เวลาที่ลูกค้าเปิดกล่องออกมานะคะ แล้วอันเนี้ยมันไม่แนบสนิทกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ คือเวลาที่เราอะหมุนไขแล้วมันสนิทแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะดันกันเข้าไปเองนะคะ อันนี้เราจะมาบอกวิธีประกอบคร่าวๆนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็คือต้อง หมุนระหว่าง อันนี้กับตัวนี้เข้าหากันนะคะ โอเค วิธีการหมุนก็คือหมุนอย่างนี้ หมุนคาไว้ประมาณอย่างนี้ก่อนนะคะ โอเค ทำอย่างนี้ทุกอันนะคะ หลังจากที่เรานะคะ หมุนแบบนี้ทั้ง4ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือให้เอาอันนี้ค่ะ มันจะมีรูแบบนี้นะคะ ทั้งหมด4ด้านมีบนล่างนี้นะคะ แล้วก็ซ้ายขวา ก็คือมีเหมือนกันหมดเลย ก็ให้ใส่ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดันให้ติดกับฝั่งของประตูของเรานะคะ ทำแบบนี้ให้เหมือนกันเลย ทั้งสองฝั่ง นะคะ ตอนแรกมันก็จะยังไม่สนิทใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นรุ่นกลางอะค่ะ กับรุ่นยาว มันจะมีอุปกรณ์เสริมมาให้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างเหล็กอันนี้แล้วก็เหล็กประตูนะคะ วิธีการใส่คือใส่แบบนี้ นะคะ ทั้งสองฝั่ง เอ้ย ทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ แล้วก็เอามาเสียบเข้าด้วยกันนะคะ โอเค มันก็จะช่วยให้มันแน่นมากขึ้นนะคะ โอเค หลังจากใส่แล้วนะคะ เสร็จแล้วอีก2ตัวค่ะ แล้วก็เอามาใส่ไว้ ที่มุมแบบนี้นะคะ วิธีการที่จะทำให้มันแน่นนะคะ ก็หมุน เวลาที่เราหมุนนะคะ อันนี้มันก็จะสั้นลงเรื่อยๆนะคะ โอเค หมุนให้มันสั้นก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อย หมุนให้มันยาวขึ้นนะคะ ทำแบบนี้ทั้ง4ด้านให้มัน balance กันนะคะ หลังจาก ใส่ครบ4ด้านแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเรายังไม่ได้ขันแน่นมากนะคะ ก็คือขันได้ประมาณหนึ่งนะคะ จากนั้นวิธีการเพิ่มนะคะ ให้หมุนอันนี้ ให้มันดันเพิ่มขึ้นไปอีก ตอนแรกค่ะ เหล็กมันจะยังห่างกันอยู่ สองฝั่งนี้นะคะ ให้เรา ขันให้มันแน่นขึ้นนะคะ เหล็กมันก็จะดันกันเข้ามาค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราขันไม่แน่นนะคะ เวลาที่ มันล้มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหลุดออกได้ง่ายนะคะ นี่ก็พยายามขันให้มันแน่นที่สุดเท่าที่มันจะแน่นได้ มันก็จะดันเข้าไปเอง คือขันไปเรื่อยๆจนกว่าเหล็กฝั่งเนี้ยค่ะ มันจะดันเข้าไปหานี้ ก็คือพยายามขันทั้งสองฝั่งให้มัน balance กันนะคะ
นี่ SJ มีแค่นั้นใช่ไหม
อันนี้หลังจากที่ ขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะชนกันแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ สมมุติว่าต้องการจะเปิดให้มันจะมีปุ่มแบบนี้นะคะ สองฝั่งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ให้กดพร้อมกัน แล้วก็ดึงออก
Shopee คนไหนมีแบตวะเนี่ยเรียกไอ้นี่ก่อนบุ้งเรียก
อย่างนี้นะคะ ก็เป็นอย่างนี้
Shopee อย่าเพิ่งไป